เปล่าหมุนแล้วมันล้าไฟเปล่าๆล้าทั้งไฟล้าทั้งคน
อันนี้เขาเขาเป็นประประเพณีประจำปีของเขาเหรอ
มันประเพณีของมันแล้วแต่หมุนจะจัดไปช่วงปลายจะมีทั่วไปมันจะมีมาหลายสนาม
อ๋อ
สนามนี้เสร็จเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ไปพนัสอีก
โอ้โหดู กี่ตัวเนี่ย
ตรงนี้ก็ยี่สิบตัวแล้ว
โอ้โห
แล้วนะหารุ่นรุ่นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลางไฟจิ๋วไฟจิ๋วไฟกลางไฟเล็กไฟใหญ่
โอ
เออห้ลายรุ่น
มีหลายรุ่นเขาวิ่งจากไหนมาจากนู่นมา
เออนู่นมาเนี่ยนี่เนี่ยช่างภาพล้อจนเนี่ยตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงยังปล่อยไม่ได้นั่น
ทำไมอ่ะ
แต่มันไม่ยอมนิ่งกันไง มันไม่ยอมนิ่งกันที่เขารอถ่ายอยู่มันไม่ยอมนิ่ง พอเดี๋ยวปุ๊บมันไม่นิ่งมันก็ต้องหมุนไปนะมันไม่นิ่งไงไอ้สามตัวนิ่งไอ้คันนี้ยังไม่นิ่งก็ปล่อยไม่ได้ยังหมุนอีกแล้วไอ้ตัวหนึ่งหมุนอีกแล้ว
อืม โอ้โห
แล้วตอนนี้รถไม่ได้วิ่ง หยุด
แรงใจมาแล้วนะครับสวยงามอ่า
เอายืน
เอา วัดกันมานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาสวยงามนะครับ มา
อู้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 
อ่ะ
โอ้โห
เอากรรมการตัดสินมานะครับเข้ารอบสามคันนะครับตกรอบหนึ่งคัน
อย่างนี้เลยนะครับ คนวิ่งนี่ต้องแน่นอนนะ คนวิ่งนี่ต้องแน่นอนนะ ระยะทางน่าจะ สี่ร้อยเมตรหรือเปล่า ระยะทางน่าจะสี่ร้อยเมตร
ครับ เบอร์สี่เข้าที่หนึ่งนะครับ เบอร์สามเข้าที่สองเบอร์สองเข้าที่สาม เบอร์สี่ที่หนึ่งผู้ใหญ่อาร์ตผู้ใหญ่ธีรพรฝอยฮิรันแชมป์นาป่า เบอร์สามเข้าที่สองกำนันสวิทย์ครูศรี เบอร์สองเข้าที่สามผู้ใหญ่อนุชา ตุ้งเหียงนะครับเบอร์ห้าตกรอบคุณแดงบ้านห้วยนะครับไม่ต้องเสียใจรับซองตอนพร้อมที่เขารับรางวัลนะนะครับ บัญชีจดไว้ด้วยนะครับบัญชี แผนกบัญชีตกจดไฟล์ตกรอบไว้ด้วยนะครับ
เบาๆ
ต่อไปเป็นรุ่นซุปเปอร์จิ๋วซุปเปอร์จิ๋วเชิญลงสนามได้เลยนะครับซุปเปอร์จิ๋วเบอร์สามรุ่นที่หนึ่งเบอร์สองรุ่นที่สองเบอร์สี่รุ่นที่สามเบอร์ห้ารุ่นที่สี่นะครับ เบอร์สามลูกที่หนึ่งผู้ใหญ่อนุชาเชิญนะครับเบอร์สองลูกที่สองผู้ใหญ่อนุชา เบอร์สี่ เอ่อลูกที่สามนะครับ นาป่า
คนวิ่งนี่ต้องแบบอือหือ สุดๆนะครับ ถ้าเป็นรถอีแต๊กรถไถ มันไปอีกอย่างนะมันยืนนะ อันนี้คนต้องวิ่งด้วยควายต้องวิ่งด้วยถือว่าแบบสุดยอดนะครับ วิ่งทั้งคนวิ่งทั้งควาย
ทำไม ไม่ได้มาดูเลยนะ นะ
ต้องวิ่งทั้งคนทั้งควาย
เอาไปเดินหมดนู้น นั่นเลยหมดฝั่งนู้นเด็กในหมดช่วยเธอดู
อ่ะ ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ เบอร์สามลูกที่หนึ่งเบอร์สองลูกที่สองเบอร์สี่ลูกที่สามเบอร์ห้าลูกที่สี่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว
ผู้ใหญ่อนุชาสามลูกเลยผู้ใหญ่อนุชา
เอาทำไมอ่ะ
เขาก็ผมเนี่ยมันเป็นมันก็ต้องตีตีหัวให้ไฟมันตื่นไง
มีเบอร์สี่นาปา คันเดียวนะครับ
เอาแล้วทำไมมันวิ่งงั้นล่ะ
คุณสำเริง
มันก็ตีไฟเงี้ยปุ๊บมันยังไม่ถึงส่วนมากไฟจะกลับตรงเคนี้มันก็มาตีปุ๊บกลับมาเนี่ย
เออ
ถ้าตามดามดาปุ๊บต่อไปเขาจะไม่ค่อยตีถ้าตีปุ๊บก็เลี้ยวกลับนี่เพราะมันหันเคยหันหน้าตีมานี่ไง
เออ เออ
พอตีปุ๊บก็หันเลย
โอ
อย่าอย่าอย่า
้
อย่าไปตีมันนักนะครับเคาะมันไปเดี๋ยววิ่งมาแล้วค่อยตีกัน
เออ วันนี้วันนี้ฝรั่งยังมาสนามนี่
นะครับ
เพราะพวกเนี้ยปุ๊บไฟพวกเนี้ยเขาจะไม่จะจะไม่ค่อยตีมันไป
รุ่นซุปเปอร์จิ๋วนะครับ
เออ
ตอนอะไรเขาจะให้เดินธรรมดา
เบอร์สามผู้ใหญ่อนุชาเบอร์สองผู้ใหญ่อนุชาเบอร์
ถ้าตีปุ๊บ
ตีปุ๊บมันก็หันมานี่
สี่คุณสำเริงนาป่า
หันมานี่เลย
เพราะปลายสนามมันอยู่นี่
เบอร์ห้านะครับผู้ใหญ่อนุชา
อ๋อมันจะรู้ของมันเอง
มันรู้ของมัน
ผู้ใหญ่อาร์ตนะครับขออภัยนะครับ
เขาจะจูงเขาจะไม่ตีมันเขาจะจูงปล่อยไปเรื่อยๆเขาจะไม่ตีเขาจะไปเกาะตูดมัน
ผู้ใหญ่อาร์ต
แต่พอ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 เกาะถ้าตีปุ๊บมันมันเลี้ยวเลย
เออ ต้องเดินไปธรรมดา
มันเดินไปธรรมดาเงี้ยมันจะไป ก็เห็นว่าเวลาจะออกมาถ้าออกหัวสนามไหมป่ะ
เออ
วนหนึ่งกี่รอบอ่ะพี่เอาจะรู้พี่เอาจะเดินไปตรงนู้นอ่ะตรงที่กรรมการปล่อยฝั่งนู้นอ่ะ
เออ
แล้วไปถ่ายหัวสนามดิ แล้วพี่อาจจะยืนจะล้อมันจะวนกว่ามันจะมากว่ามันจะหยุดกว่าจะนิ่งกว่าจะปล่อยมาได้
อื ม
นู่นเข้าไปนู่นไปยืนหัวสนามมันอยู่นู่นนะตรงหัวที่ปล่อย
อันนี้คือหลังสนาม
หลังสนามเส้นชัย
เส้นชัย
อ่าเส้นชัยมันจะอยู่ประมาณเนี่ยเนี่ยธงตัวเหลืองเนี่ย
อ๋อธงธงธงสุดท้ายนี่นะ
ตัวเหลือง อ่าสุดท้ายเนี่ยแหละกรรมการคนมันนะเขาจะดูอยู่นู่นน่ะพวกพวกกรรมการน่ะ
ครับ
แล้วสนามปล่อยอยู่นู่นหัวนู้น
เดี๋ยวเรารอดูรอบนี้ก่อนดูฝั่งนี้ก่อน
เราเดินนะปุ๊บมันจะฝ่ายจะปล่อยอ่ะปุ๊บถ้าพี่เอ๋ไปดูนะมันหมุนนะถ้าคู่เนี้ยถ้าไฟเร็วๆนะมันก็ปล่อยได้เร็วก็เผื่อคู่ก็
อืม
ทีมนึงนะรอบนึงเออครึ่งชั่วโมง ปล่อยแล้วกูไม่นิ่งปล่อยแล้วกูไม่นิ่ง
เออ
ไอ้คนคนอยู่นิ่งปุ๊บพอมึงนิ่งกูต้องเอาหมุนปลายกูใหม่เพราะปลายกูยืนนาน
เออ ต้องรอกันอีก
รอกันจนตัวเสมอ
อื
มันก็เหมือนเราเราขึงเส้นน่ะ
มอืมอืมอืม
เชิญนะครับเชิญนะครับเบอร์สามลูกที่หนึ่งสองลูกที่สองสี่ลูกที่สามห้าลูกที่สี่นะครับ
กรรมการเขามองปุ๊บนิดหน่อยถ้าเขานิดหน่อยเขาก็เป่า เพราะส่วนมากไปเขาจะไม่จะไม่แตะ อันนี้ปล่อยห้าคันเขาจะไม่แตะเขาปล่อยไปเรื่อยๆเขาจะไม่แตะตูดแล้วเขาจูงไปเรื่อยเรื่อย
จะลองสนามลองทางลากตามไปเลย
เขาจะไม่แตะ
แต่ละค่ายแต่ละค่ายมาไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมนี่
เบอร์ห้าพระท่านผู้ใหญ่อาร์ตนะครับ
ไม่เหมือนกัน แต่ส่วนมากพวกนี้มันเขาเคยแข่งกันด้วยกันเนี่ย
ผู้ใหญ่ ธีรพรฝอยฮิลัน
ส่วนมากจะเจอกันบนไง ตัวนี้ก็จะแข่งเขาจะเป็นทีมทีมกันอยู่
โอ้รถรถ
เขาไม่ได้มีใคร จะรีบไปไหน
ฝ่ายผู้ใหญ่หนึ่งตัวฝ่ายสารวัตรหนึ่งตัว
แดดร้อนใช่ไหม
เออ สารวัตรมาก็ ตัวซ้ายตัวซ้ายท่านผู้ใหญ่ก็
แถวเนี้ยฝรั่ง
แล้วอันนี้มันเป็น
ตัวขวา นะครับพ่อผู้ใหญ่ก็ถือว่า
เลือกรุ่นด้วยเหรอ
ฮะ
แป๋งไปนะครับ
เป็นคาดไม้เนี่ยที่สวมมาเป็นแข็งเนี่ยมันต้องใส่เนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่เนี่ยเขาแบกไปดูน่ะ
อ๋อ
เออ
อันนี้ไม้เบา ไม้เบาตรงนี้จะเบาแล้วเลียวเล็ก
มันมีทั้งผู้ใหญ่ทั้งสารวัตรทั้งพ่อผู้ใหญ่
ไอ้ชาวบ้านนั้นเป็นคาดใหญ่หนาใช่ไหม เบา แต่ไม้มันแข็ง แต่ถ้าบางตัวมันมาปุ๊บมันไม่พอใจบิด
อ่า นี่ก็พ่อตา
ก็คาด
อ้าว
ผู้ใหญ่กันแบกหวายเนี่ย
หักเหมือนกัน
ดูดิ
อ่าอ่าเขาจะปล่อยให้เดินกลับมาก่อนบางทีไอ้ตัวนี้ไม่ได้ลงถ้าลงสี่คันนะมันสามห้ามา
เออ
อ่า
เขาจะปล่อยให้มันเดินกลับมาก่อนซ้อมปล่อยไปให้มันรู้
มันมาดีเหมือนกันเบอร์สี่เมื่อกี้เออ
อ่ะไอ้ตัวนู้นจะปล่อยมา ตัวนู้นจะปล่อยมาสั้นๆจะปล่อยมานู่นตัวนู้นจะปล่อย เขาไม่ถึงไม่ถึงปลายสนามเขาจะปล่อยครึ่งเดียวซ้อมมาก่อน อันนะอ่า
เอาไว้ดักเมื่อกี้ถ้าไม่ดักไม่ดักมันไม่เข้าที่หนึ่งแล้วเขาว่า
อ่า
ก็ไปยืนรอตามันตรงนู้น แต่มันก็เบียดกันมาดูดีนะครับ
ไอ้ไอ้นู่นไอ้สี่คันนั่นตัวตัวจะปล่อยที่ไปนู่นตัวจะปล่อย
ดูดีได้เบอร์ห้าตรงนั้นมันก็
อื
ไอ้คันนี้
กลับกัน
ม
ตัวตัวตัวเหมือนเหมือนไปวอร์มสนาม
มานะครับ แต่เบอร์สี่มันมาเลื่อมเลื่อมเลื่อมเบอร์ห้าเขาบอกเอาไม่
อ่า วอร์มให้รู้
มึงไปก่อนเถอะวะ
จะวอร์มให้รู้
กูไว้สนามหน้า
แล้วไฟพวกนี้บางทีมันรู้ว่าเจ้าของมันอยู่ทางไหนมันจะวิ่งหาเจ้าของเจ้าของยืนหัวเนี่ยมันจะหาเจ้าของเขาจะยืนอยู่ลูกลูกใครลูกมันเลย
เจอซื้อเจอซื้อนะครับหวายซื้อไว้เยอะแล้ว
บางทีไฟเรามาลูกหนึ่งเนี่ยมันจะเขาจะยืนอยู่ลูกหนึ่งเลย ไฟมันจะรู้มันจะวิ่งมาหาเขาส่วนมากมันจะรู้ส่วนมากจะไม่ค่อยคาดตรงไฟพวกนี้
อ๋อ
นะครับไปวอร์ม
คนวิ่งนี่ต้องแบบโอ้โห
โอ้สุดยอด เกาะติดบางคนเหนียวบางตัวมันวิ่งห้ารุ่นเนี่ยมันมันยังวิ่งได้เลย
โอ้โห ตัวไหนแบบเร็วที่สุดตัวไหน ตัวใหญ่เลยไหม
มันที่นี่มันเสมอไม่ได้เกี่ยวพี่มันแล้วแต่บางทีสนามอะมันไม่จังหวะช่วงปุ๊บน่ะสนามมันเกิดปิดไหนใช่ไหม
อืม
มันก็ช้ากว่าเขา มันคือมันมันเอาแน่ไม่ได้อะเพราะสนามเขา แล้วค่ามันอยู่กับค่าเนี่ย
มันไม่เหมือนรถเนาะ
เออมันมันอยู่กับค่าแต่บางคนลูกลูกลูกขาดหงายลูกขาดต่างเล็กตัวเล็กขาดเบาขาดต่างแล้วแต่
เออเออ
เทคนิคเข้ามา
อ๋ ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยวิ่งควายเนี่ย
แค่แรกชีวิตเลย
จริงๆอันนี้คือ
ชลบุรีชลบุรีไม่ต้องกลัว
ผมผมผมเพิ่งเคยเห็นไง
เออชลบุรีประจำมีเยอะ
เชิญนะครับคนใช้ควายถือคาดไปต้นทางนะครับคนปล่อยควายไปต้นทางส่วนมากก็มันปล่อยแล้วมันยังมานั่งรออยู่นู่นแหละนะครับและไอ้คนใช้นะครับแต่ละรอบบางคนยังไม่รู้ตัวนะครับ เชิญนะครับรู้ตัวว่าจะใช้ควายเชิญต้นทางนะครับรอบหน้าเตรียมควายไว้เลยนะครับรอบหน้าเป็นรุ่นคิวพิเศษ
โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ
มีเบอร์สี่เบอร์